สวัสดีครับวันนี้ มาอยู่กับ <coughs> ทีมงานณัฐวุฒิซาวด์นะวันนี้งาน บวชนาคนะครับ ครับพี่ เอามาอยู่ เดี๋ยวของพี่ก็ได้ของพี่ดีกว่า เราจะพาไปชมระบบกันนะครับของ ทีมงานณัฐวุฒิซาวด์นะครับ นาคพุทธ วันนี้ดูตู้ก่อนเลยนะครับตู้ ตัวนี้เป็น 18 นิ้วนะครับ BP 118 นะครับ ของค่าย MC Audio นะครับ 18 นิ้วนะครับตัวนี้เป็นแบนพาร์ท รุ่น BP 118 นะครับ นี่ลงข้างละ8นะครับวันนี้ สวยงามนะครับ กลางแหลมก็ข้างละ8เหมือนกันนะครับตัวนี้ ก็เป็น MC Audio นะครับทั้งชุดนะครับชุดนี้ สวยงามนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขุมกำลังกันนะครับ power ใช้ตัวไหน ครับ วันนี้ก็ <coughs> ขุมกำลังก็จะเป็น ทาร์ปนะครับ 9.02 นะครับ 4 แผ่น ก็ขับซับ2แผ่นนะครับก็มีทาย2แผ่นนะครับ ข้อที่ใช้ก็เป็นมานานี่นะครับ ชุดนี้ก็ใช้ power 4 แท่นนะครับ นี่เป็น งานบวชนาคนะครับของ เจ้าของเครื่องเสียงนะครับ ทีมงานณัฐวุฒิซาวด์ ทีมงานกำลังติดตั้งไฟนะครับ ครับเดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ไปช่วยทีมงานก่อนนะครับ